เฮ้ยจะแอบอู้อยู่ตรงมุมนี้ หรือจะเป็นมุมนี้ หรือจะมิดชิดด้วยมุมนี้ ก็อู้ได้หมดทุกมุมเลยเว้ยกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมกราบผมว่า meesombut gamer นะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Supermarket Simulator นะครับ โอ้ ชิดใกล้สมัยล่ะ และในตอนนี้เราก็มีตัว พนักงานใหม่ของเรานะครับผมว้าว พนักงานผู้นี้จะมาคอยคิดตังค์ให้เรานะครับผมเป็นพนักงานที่ผมเกณฑ์มากับมือเลยนะครับ คนนี้ครับผมเกณฑ์มาด้วยจำนวนเงินนะ100 ดอลนะครับผมกับเงินรายวันอีก80 ดอลโอ้ยแพงแพงเอาล่ะตอนนี้เราก็ได้จัดของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดูกันสิว่าพนักงานที่เราจ้างเข้ามาเนี่ยจะมีประโยชน์แค่ไหนเราไปเปิดร้านกันเลยปุ๊บ ให้ประชาชนทุกท่านนะครับผมลูกค้าทุกคนตอนนี้กระผมมา meesombut ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับได้เปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วแถมเราได้มีพนักงานใหม่ด้วยนะครับเพ่เข้ามาใช้บริการได้นะครับเพ่ โอ้มีลูกค้ามาคิดเงินแล้วนะครับผมติดอูติดอู รับเงินทอนโอ้โห เยี่ยมมากเลยพนักงานคนนี้ถือว่าเป็นงานอยู่นะครับผมประสบการณ์อันโชกโชนใช่ไหมครับผมเอ้ยประสบการณ์เอง10 ปี20 ปีเป็นอย่างไรก็ติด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 โอ้โหแต่เสื้อขาดแล้วเนี่ยเฮ้ยพี่ เฮ้ยเสื้อพี่ขาดหรือเปล่าโอ้ยทำไมไม่เย็บเสื้อมาดีๆนะ โอ้โหลูกค้าของเราเยอะมากๆเลยนะครับในเช้านี้พี่จะคิดเงินทันไหมเนี่ยเรามารับชมกันนะครับผม คิดเงินให้มันไวๆนะครับเนี่ยให้คุณลูกค้าครับนี่เป็นพนักงานใหม่ของเราอาจจะคิดเงินช้านิดนึงนะครับผมรู้สึกไม่ว่ากันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาต่อแถวทดสอบพนักงานกันดีกว่าว่าพนักงานของเรานั้นได้เรื่องไหมเดี๋ยวจะถึงตาเราเลยเจ๊ผมขอ แซงคิวหน่อยนะครับพอดีว่ามีการทดสอบพนักงานใหม่นะครับผมไม่ว่ากันนะเฮ้ยวู้เอาล่ะไป จ่ายเงินตัว มาคิดเงินหน่อยนี่ครับผมซื้อของเท่านี้ครับเพ่ว่าอะไรผมไหมครับ ติดติดหน่อยครับติดให้มันไวกว่านี้ครับพี่เฮ้ยผมรีบกลับบ้านครับ โอเคเอาเงินไป ขอบคุณครับไปกลับบ้านเฮ้ยไม่ใช่นี่มันร้านเราจะกลับบ้านไปไหนแล้วเว้ยโอ้ เด็กครับเพ่โอ้โหพนักงานร้านเราเป็นอย่างไรบ้างครับสุดจัดติ่งกระดิ่งแมวไหมเราโอ้โห ร้านผมนะครับผมระดับ VIP มาบริการคิดเงินเองเลยนะครับพี่เฮ้ยคุยกับผมหน่อยครับพี่เฮ้ยพี่จะไม่คิดจะคุยกับผมหน่อยเหรอโอ้ พี่ครับพนักงานใหม่ร้านเรานะครับผมคุณภาพดีกรีโอ้โหพี่ไม่คิดจะฟังเลยเหรอเฮ้ยโอ้นี่มันผมอุตส่าห์พูดอยู่นะครับพี่ไม่คิดจะฟังผมเลยเหรอโอ้ยพนักงานของเรานะครับดีกรีมีคุณภาพมากมายขับแก้วเอ้ยแบบว่าสุดยอดสุดติง เดี๋ยวพี่หายไปไหนเนี่ยเฮ้ยโอ้ยปอกปอกปอกเฮ้ยพี่พูดแค่นี้พี่ถึงกับหนีผมเข้าบ้านเลยเหรอเฮ้ยพี่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยหัวบ้านพี่ก็อยู่ใกล้แค่นี้แต่ไม่หยุดฟังผมหน่อยเหรอเฮ้ยโหยโมโหจริงๆเฮ้ย โอ้ยดีจริงๆเลยนะครับผมพอมีพนักงานเราก็คอยเติมของได้เรื่อยๆสบายใจโอ้ยเติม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  โอ้ยเอาของมาเติมตลอดเวลาได้เสมอได้เสมอครับ เฮ้ยพี่ไม่ต้องห่วงของหมดเลยนะครับผมเพราะของเรามีเติมตลอดโอ้ นี่อะไรเนี่ยนี่คือเกลือนะครับผมกระป๋องเกลือ เราก็เติมเติมเข้าไป พวก โอ้ วีลูกค้าต่อแถวกันยาวเหยียดมาก ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการร้านของเรานะครับผม meesombut ซูเปอร์มาร์เก็ต แม่ต้อนรับพนักงานใหม่กันเลยทีเดียวเชียวบ้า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  ร้านเราไม่ธรรมดานะครับเนี่ยโอ้ โหนี่แพงไปหรอพี่ขอโทษครับขอปรับราคาก่อนนะ แต่ลูกค้าท่านอื่นก็ซื้อได้นะพี่มีพี่เนี่ยมีปัญหาอยู่คนเดียวเฮ้ยโอ้เดี๋ยวก็ผมเนี่ยก็จะขึ้นราคาให้หนักๆซะเลยเราก็เติมสินค้ากันหน่อยระหว่างที่ พนักงานเรากำลังคิดตังค์อยู่นะครับผม โอ้โห เรามีชั้นเดียวเหรอเนี่ยตัวกาแฟ เต็มหมดทุกชั้นแล้วงั้นวางไว้ก่อนละกันตรงนี้ ขาดอะไรเนี่ยไข่นะครับผมกับน้ำเปล่าโอ้ยน้ำเปล่าขายดีเกินโอ้ยเราก็ต้องเติมไข่กับน้ำเปล่าก่อนนะครับผมทุกคน เราก็เติมไข่อยู่นี่เอาสัก3แพ็คเลยอะลูกค้าทานเยอะ มันของใช้จำเป็นเนอะเราก็เติมกันไปเลยดีกว่าน้ำเปล่าก่อนอันดับแรกน้ำเปล่ามันก็ของใช้จำเป็นชนิดหนึ่งอะนะ เราก็ตามด้วยตัวไข่ที่แบบว่าหมดทุกชั้นน่ะ เริ่มจากเติมชั้นนี้ก่อน แล้วก็เติมชั้นนี้ จัดไป2ชั้นแน่นๆ สุดยอดใหม่กืดใหม่กืดกืดกืด ลูกค้าทุกท่านครับ ตอนนี้ไข่ไก่เราได้ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเบอร์0นะครับผมเบอร์2และเบอร์3เบอร์4นะครับผมรวมถึงเบอร์ 02574 33115 ด้วยนะครับผมโอ้โห แหม โอ้สบายใจ เพราะมีเธออยู่ ได้เวลาปิดร้านวันนี้ ขอปิด ร้านก่อนนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้จ้ะ อ้าว การเงินเรามีปัญหานะเนี่ยเฮ้ยโอ้ยจ่ายเงินไปเป็นพันแต่ได้กำไรมาแค่500โอ้ยได้เงินมาแค่500ขาดทุนแบบสุดๆสงสัยวันนี้เราจะต้อง ขึ้นราคาของกันหน่อยแล้วเอ้ยวิ คือราคาของเรียบร้อยนะครับผมเราก็มาเปิดร้านกันหน่อยเลยโอ้ยเมื่อคืนลูกค้าบ่นว่า olive oil หมดนะครับเราก็ต้องเติมดีครับ เอ้ยลูกค้าทุกท่านต้องใช้น้ำมันนะครับผมโอ้โหน้ำมัน olive เนี่ยขายดีขายดี โอ้ยส่วนน้ำมัน Windows เนี่ยเหลือเต็มเลยอุ้ยเป็นน้ำมันรุ่นเก่านะครับผมสวัสดีครับเจ๊ เอ้ยไม่คิดจะเหลียวแลร้านผมหน่อยหรอครับอุตส่าห์จัดร้านอย่างจ้าบอะเอ้ยเดินมาเท่มาดแมนซะเหลือเกินนะโอ้ย เฮ้ยพี่ครับปอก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 เอ้ยมาซื้อของร้านผมไหมครับร้านผมเปิดบริการแล้วครับพี่เอ้ยปอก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 โอ้ยยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับผมปอกปอกปอกมาซื้อขนมร้านผมได้นะครับขึ้นไปกินบนอพาร์ตเมนต์ของท่านทุกท่านนะครับผมเอ้ยอพาร์ตเมนต์ทุกท่านไม่มีขนมกินก็ลงมาร้านผมได้นะครับ Hello what's up ให้พี่มากินขนมร้านผมได้นะครับผมร้านผมเปิดบริการแล้วครับพี่โอ้ ไปเลยครับมุ่งหน้าสู่ลูกค้า ลูกค้าทุกท่านรออยู่เบื้องหน้าครับพี่ไปเลย Let's go โออกไปตามหาลูกค้ากัน เราจะตามหาลูกค้าให้ได้เลยวู้ฮู้ <laughs> เดี๋ยวเราก็มาแอบดู การทำงานของพนักงานร้านเราหน่อยนะครับผมว่าผ่านบริการผ่านหรือไม่ตอนนี้เป็นลูกค้าเป็นพนักงานใหม่นะครับผมยังไม่ผ่านโปรดีเราจะให้ผ่านโปร4 เดือนนะครับผม ตอนนี้เพิ่งผ่านไป2 วันไม่รู้จะผ่านโปรเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ยโอ้โหทำงานกัน108 วัน10 วันพันวันกันเลยทีเดียวเชียวแต่ก็ทำงานดีนะครับถือว่าคิดเงินแบบว่าฉับไว เหมาะที่จะทำงานร้านเราเป็นอย่างยิ่งนะครับผมนี่ดูครับรับบัตรเครดิตมาจ้ว แล้วก็คิดเงินอย่างไวโอ้ ลูกค้าท่านนี้ก็ได้รับการคิดเงินเป็นอย่างไวโอ้พี่ถ้าเดินของพี่นั้นพร้อมจะหาเรื่องตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยเอ้ยโอ้ยเดินผ่านร้านผม ไม่ได้นะครับเพราะร้านผมอะรับแต่ลูกค้าสุภาพผู้ดีนะครับผมพี่ โอ้โห เดินชนไหล่แค่นี้เอ้ยจะแอบอู้อยู่ตรงมุมนี้หรือจะเป็นมุมนี้หรือจะมิดชิดด้วยมุมนี้ก็อู้ได้หมดทุกมุมเลยเว้ยหลังจากมีพนักงานเนี่ยโอ้ยสบายใจจริงๆ โอ้ยเติมของหน่อยแวะเติมนิดนึงเอ้ยมันเกะกะไงโอ้ยแวะเติมนิดนึง2 ขวดโอ้ยสบายใจ งานแบบว่าสบายสบายแบบว่าพนักงานเราทำงานคนเดียวเองหมดเลยครับน้องๆโอ้โห โอ้ยน้ำมันโอลิฟขายดีเกินโอ้โห น้ำมันที่ทุกคนต้องการนะครับเราก็ต้องเติมกันหน่อยเพราะว่าลูกค้าซื้อเยอะทุกท่านเลย โอ้ยต่อคิวกันเป็นกระมุบกระมับกระมิบกระมุบกระโลกกระกิลิกระ สบายใจจริงๆเอ้ยเดี๋ยวขอหลบอยู่มุมนี้แป๊บหนึ่งนะครับเฮ้ โอ้รีบคิดเงินนะครับตอนนี้ลูกค้าทุกท่านรอแล้ว เฮ้ยทุกท่านลูกค้าทุกท่านตอนนี้ร้านเรากำลังจะปิดแล้วนะครับเฮ้ยร้านผมจะปิดแล้วครับผมไม่อยากได้ลูกค้าเพิ่มแล้ววันนี้เราทำเงินได้พอแล้วครับเอ้ยพอแล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องมาแล้วนะเหนื่อยไหมครับพี่ผมมีเงินให้แค่แบบว่านิดหน่อยนะครับเนี่ยเอ้ยไม่ได้มีเงินให้เยอะขนาดนั้นนะร้านเรายังไม่ใหญ่โตโอทีไม่มีนี่โอ้ยคุณผู้ชายครับคุณไปยืนซ้อนคุณผู้หญิงแบบนี้มันไม่ได้นะครับเนี่ยมันอันตรายนะครับ <laughs> ติด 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 จ่ายตังค์แบบดิจิทัลอย่างนั้นหรือครับพี่ ฟ้ามืดแล้วเว้ยพนักงานผมจะกลับบ้านโอ้ยคิดเงินให้มันไวๆหน่อยสิครับโอ้ พี่ซูเปอร์แมน เฮ้ยหน้าพี่ก็เหมือนซูเปอร์แมนดีเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> เอาล่ะเดี๋ยวเราไปจบวันนี้กันนะครับผมดูซิว่าเราได้เงินไปเท่าไหร่อ่ะ วู้ปุ๊บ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 อ๋อ กำไรสุทธิ762 ดอลนะครับผมสุดยอดไปเลย เราก็เพิ่มแบบว่า open แบบฉับไวเลยดิครับผมเพราะเราต้องเริ่มวันใหม่แบบด่วนจีเราจะได้หาเงินเข้าร้านยังไงล่ะ ตอนนี้ peanut butter ได้หมดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็ต้องซื้อมาเติมสิครับ จั่ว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  หมดไปหนึ่งลังตามด้วยรังที่สองนะครับผมจั่ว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  เหลืออีกสองป่องเราก็เก็บไว้ก่อนครับตอนนี้อะไรจะหมดอีกไหมน้ำนมไข่ชีสนะครับชีสจะหมดนะครับผมสั่งชีสเพิ่มก่อนชีสเพิ่มชีสอยู่ไหนเพิ่มสักสองอันนะครับผมจั่วจั่ว แล้วเราก็ไปเติมแล้วก็ปล่อยหน้าที่คิดเงินให้พนักงานของเราไปจั่ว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  แล้วก็เติมชีสอีกหนึ่งกล่องนะครับผมจั่ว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  สดชื่น มีอะไรอีกไหมที่หมดแล้วที่ฉันลืมเติมของจะหมดนี่หมดนั่นหมดนู่นก็ต้องเติมทุกครั้งไป มีอะไรอีกไหมที่ลืมเติมก็ซีเรียลตรงนี้ใช่ไหมของเธอ เอาละแล้วเวลาเติมซีเรียลนะครับผมจั่ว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 ซีเรียลหน้าร้านของเราจะต้องเต็มทุกครั้งนะครับเพราะว่ามันคือซีเรียลสูตรเด็ดสูตรลับของทางร้านนะครับผมตาหมีช็อกกี้พิกนะครับผม strong ช็อกโกแลตช็อกโกแลตแข็งแกร่งโอ้หมีชูนิโป้งนะฮะโอ้สปาเกตตี้นี่ก็ขายดีเหมือนกันนะเนี่ยแป้งฟารินก็ขายดีโอ้ยลูกค้าหยิบเอาหยิบเอาหมดชั้นแล้วนะครับผมก็ต้องเติมกันหน่อยอ่ะเอ้ยลูกค้าก็กินกันเยอะชาด สปาเกตตี้กับแป้งฟารินใช่หรือไม่เราก็ต้องเติมกันหน่อยสปาเกตตี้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 แล้วก็วางไว้ตรงนี้แหละ แล้วก็ตัวแป้งฟารินแป้งฟารินแป้งฟาริน แล้วก็เอาไปทิ้ง ลูกค้าต่อคิวยาวกันตั้งแต่หัววันเลยนะครับเนี่ยเอ้ยพี่จะคิดเงินทันไหมเนี่ยคิดไวๆนะครับลูกค้ารออยู่ ครับผม meesombut gamer มีหน้าที่ ยืนให้กำลังใจพนักงานนะครับผมวันนี้พนักงานของเราได้ทำงานอย่างหนักเป็นอีกหนึ่งวันนะครับผม เดี๋ยวให้น้ำตาลหนึ่งห่อนะพี่น้ำตาลตาสู้สู้ฮ่าฮ่า ฟาร์มเฮาส์สดใหม่ทุกเช้า ฟาร์มเฮาส์หอมนุ่มจากเตาอร่อยถูกใจเราฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์ กินคู่กับน้ำมันอร่อยชื่นใจเด็กไทยทุกคนโอ้น้ำมันขายดีน้ำมัน olive ก็ขายดีอันนู้นก็ขายดีอันนี้ก็ขายดีอันนั้นก็ขายดีอย่าขายดีขายดี สินค้าเราเติมตลอดนะครับผมทุกครั้งทุกท่านสินค้ามาใหม่ตลอดเติมตลอดเวลาสินค้าไหนขายไม่ดีแสดงว่าของอันนั้นบูดนะครับผมอย่าไปซื้อกระผมแนะนำให้สินค้าที่เติมตลอดเนี่ยซื้อได้เลยนะครับทุกท่านกระผมเติมแบบสม่ำเสมอเสมอสม่ำอยู่แล้วนะครับ อ้าว เฮ้ยผมขอตั้งชื่อนายว่าบ๊อบละกันนะบ๊อบเมื่อเช้าลูกค้ามีกี่คนตอบได้ไหม เอ้ยตอบไม่ได้หรอเอ้ยเดี๋ยวโดนไล่ออกนะถ้าตอบไม่ได้เอ้ย ลูกค้ามีทั้งหมด 48,559 คนนะจำไว้นะคราวหลังอ่ะเอ้ยลูกค้าเต็มไปหมดแล้วเองคิดเงินช้าบ๊อบ เฮ้ยทีหลังบ๊อบคิดเงินไวๆหน่อยสิโหลูกค้าต่อคิวแน่นจนร้านรับจุไม่ไหวแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้ยให้มันเหมือนเจ้าของร้านหน่อยที่คิดเงินแบบจิ๊ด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 เสร็จอ่ะเฮ้ยโอ้ยนี่คิดไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะเฮ้ย โอ้ยต่อแถวกันยาวไปนู่นแล้วนะโอ้โห บ๊อบ ในวันนี้นายเองก็ต้องขายดีนะรู้ไหมบ๊อบเดี๋ยวเราจะทำการเปิดร้านกันแล้วนะบ๊อบโอ้จ้ว ในวันนี้ร้านซูเปอร์มาร์เก็ต meesombut ก็ได้เปิดอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้ตอนนี้ของเราเต็มสต็อกแบบว่าสวยจดงดงดงามติ่งตุ่งเลยนะครับโอ้ เรียนเชิญครับเรียนเชิญเฮ้แท็กซี่แท็กซี่สวัสดีครับ ไป กรุงเทพครับไปไหมครับผมโอ้ไปเหรอครับได้เลยโอ้เฮ้ยไม่ใช่โอ้โห นี่มันสภาพเหมือนกรุงเทพมากมั้งโถ่เอ้ยโอ้มาแล้วมาแล้วลูกค้าเริ่มมาต่อคิวกันแล้วนะครับผมโอ้ยเราก็ต้องขายดีเป็นเทน้ำเทตาโอ้โห นี่ลูกค้า ขอให้ซื้อเยอะๆนะครับกระผมปลื้มปริ่มในหัวใจเป็นอย่างมาก ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาใช้บริการทุกคนเลยนะครับ ร้านผมขายดิบขายดีเอ้ยร้านนี้ไม่ดีนะครับทุกท่านโอ้โหดูสิกระจกกระดำมืดอย่าไปเข้านะครับทุกคนเอ้ยร้านนี้มันร้านอะไรเนี่ยซักรีดนะครับผมซึ่งแบบว่ามีส่วนลด 10% ด้วยเหรอเว้ยร้านผมก็มีส่วนลดนะครับผมเดี๋ยวผมจะมีสินค้าลด 50% กันเลยทีเดียวเชียวก็ให้ลูกค้าทุกท่านเรียนเชิญนะครับผมสิ่งที่ผมจะลดราคาในตอนนี้นั่นก็คือน้ำเปล่านะครับผมขายให้เลยครึ่งราคาโอ้จัดไปผมเหลือ 1.45 ดอลลาร์เลยอ่ะโอ้ยลด 50% ครับผมน้ำเปล่าลด 50% อ้ายโอ้โหแท็กซี่เฮ้ยผมลดน้ำเปล่าแค่นี้พี่ถึงกับชนผมปิวเลยเหรอเฮ้ยพี่ทำเกินไปเปล่าเฮ้ยโอ้ โอ้ยผมกลับมาตั้งราคาเดิมก่อนครับเมื่อกี้แค่โปรโมทลูกร้านค้าภายในเสี้ยวนาทีเท่านั้น ลูกค้าใครไวใครได้นะครับเมื่อกี้นี้อ่ะ เย้เมื่อกี้นี่คือช่วงนาทีทองนะครับผมตอนนี้กลับมาเพิ่มเติมเพิ่มในราคาเดิมแล้วนะครับผมบ๊อบ เอ้ยเองได้เปลี่ยนราคาน้ำแล้วใช่หรือไม่ ใช่ครับใช่ ดีมากบ๊อบ ตอนนี้เราก็ทำการคิดเงินไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยว part ต่อไปนะครับผมเราจะอัปเกรดร้านให้กว้างขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะครับผมตอนนี้เราก็เอาแค่นี้ไปก่อนนะครับ เราแบบว่าเก็บสะสมเงินออมของเราให้มากขึ้นนะครับเราต้องรู้จักอดออมนะครับผมใช่ไหมครับบ๊อบปุ๊บปะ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  การอดออมเป็นสิ่งสำคัญนะครับปุ๊บปะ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 เฮ้ยเดี๋ยวไฟขาด อู้สปาเกตตี้ขายดีนะครับเนี่ยโอ้ยพี่เอาไปลวกเส้นกันเหรอครับโอ้โหเราก็ต้องเติมกันหน่อยเพราะว่าของมันขาดสปาเกตตี้อยู่นี่เราก็ซื้อมาเติมกันเลยในช่องนี้นะครับผมขายดิบขายดีโอ้ ลูกค้า โอ้ยโต๊ะเช็คบิลเต็มนะครับผมโอ้ยมากันเยอะจัดเลยตอนนี้ลูกค้าทุกท่านโอ้ เห็นร้านเราท่ามกลางความมืดแต่ว่าส่องสว่างขนาดนี้ร้านเราก็สวยสดงดงามดีเหมือนกันนะครับเนี่ยว่าลูกค้าเข้าไม่ขาดสายโอ้ แสงสว่างท่ามกลางความมืดมิดนี้โอ้ เฮ้ยนี่มัน3 ทุ่มแล้วครับลูกพี่โอ้โหลูกค้ายังเต็มอยู่เลยคิดเงินให้มันไวๆหน่อยสิบ๊อบ เอ้ยมันตุ๊ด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 เนี่ยช่วยคลิกไหมช่วยไหมช่วย ไม่ทันใจเลยอุ้ย ติด ติด รับเป็นเงินสดครับเดี๋ยวบ๊อบทอนให้นะครับผมโอ้สวยงามมากเลยบ๊อบติด ติดรับเป็นบัตรเครดิตนะครับเดี๋ยวบ๊อบทอนให้นะครับติดเอ้ยไม่มีทอนนี่หว่าบัตรเครดิตโถ่เอ้ยมันกรอกพอดีเลยลูกค้าครับไม่มีทอนเมื่อกี้เอ้ยเอาเงินผมคืนมา10 ดอลครับเอ้ยโอ้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณลูกค้าท่านนี้ไม่มีลูกตาครับทุกคนลูกค้าคนนี้ตาขาวตาดำไม่มีเอ้ยโอ้ย ดีมากเลยบ๊อบไว้ไปก่อนนะวันนี้กลับบ้านได้จ้ะ โอ้โห วันนี้ทำเงินไปได้ทั้งหมด 2,187 ดอลลาร์โอ้โอ้โอ้ เอาละครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกระผม meesombut gamer ก็ขอจบคลิป part นี้ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมใน part นี้เราก็มีพนักงานใหม่ชื่อบ๊อบเข้ามานะครับผมคอยช่วยทุ่นแรงของเราเป็นอย่างดี ส่วนวันนี้กระผม meesombut gamer ก็ขอตัวลาไปก่อน หากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers.